ยังไม่เห็น
หอถ่านหิน <laughs> อีกแล้ว
เอ้ยวันนี้เจอแต่ด่านนี้เหรอ
ไม่เจอสองด่าน
เจออยู่สองด่าน อุ้ย Nurse
ถามจริง
เจอกูละ ยังก่อนพะนุ่ม
เขตทางฝันเราวิ่งออกไป ในวันที่ฝนเริ่มตกซ้ำซ้ำเอาวะ
เอ้ย
ก็เลย
ยังก่อนพะนุ่ม เจอ แอล ที ไปก็หลงแล้วเหรอน้อง ทำไมเขาเดินวะ
ถามจริง
killer เดิน killer Nurse เดิน
เอาบูลลี่เหรอบิลเลอร์เหรอบูลลี่เหรอ เดินเข้าเดินไม่ได้เลยเหรอ
เอาไปก่อนหนึ่งพันแล้วกันทั้งนั้นน่ะ
เอาแล้วโอ้โห stun Nurse แล้วนะจังหวะนี้
เอาหลอนเอาไปหาไปไล่ใครอ่ะโอเคเพื่อนเจอกัน
เพื่อนผมทำอะไรนะ
จริงๆก็จริงๆตัวนี้ก็ได้ทั้งวันนะเพื่อน
โอเค
วิ่งเลยวิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลยขอขอ ไม่เอาอ่ะ เอาแล้วเดินมาเจอกูเฉยกูเหลือจะเชื่อ
ล้มได้ล้มได้หนึ่งเครื่องแล้วหนึ่งเครื่องแล้ว
เพื่อนแม่งล้อหลอกว่ะ
ไม่เฟกเหรอ
กูตายยากทำไมวะ โอ้เสียตายยากไปฟรีๆเลยทุกคนว่าไง
<laughs>
ไม่น่าตายยากเลย หัดบิงหัดบิงตัวนี้หัดบิงตัวนี้หัดบิง
เอาแล้วบูลลี่แล้วนะเริ่มบูลลี่กระบวนการบูลลี่เนิร์ดหน้าใหม่
หัดบิงหัดบิงหัดบิงตัวนี้เจอวนรอบต้นไม้หัดบิงหัดบิงหัดบิง
<laughs>
อยู่พี่บ้านฟ้า
ฮิวตัวเองก่อนเถอะพี่แทนเราปั่นช้ากันหรือเปล่าเนี่ย
เอาไปก่อนหนึ่งพันเอาไปก่อนหนึ่งพันเอาไปก่อนหนึ่งพัน
ถามจริง
ไม้บ้านฟ้าไปแล้วไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
โอ้โหเกิน
คมคมน้องๆคมคม
พี่แทนเร็ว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 รีบรีบฮิวตัวเองพี่แทน
ก็คือทิ้งไง
เราปั่นช้ากันเลยไหม
เอ้ยไม่ทิ้งว่ะ
ถามจริง
กลับไปแล้ว
อ๋อโอเค
มาเจอพี่ได้ที่ แอล ที น้อง
เฮ้ย
อ้าวไปว่ะไล่เพื่อนเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่กับเพื่อน เอามันมีธนาโฟโฟโรเคียด้วยเหรอ
ใช่โอ้โหเพิ่งรู้แหละเนี่ย
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ตั้งใจจุกอยู่เมื่อกี้เป็นไงโอ้โหดูน้องเป็นไง
อะไร
น้องๆว่าพี่จุกเป็นไงเนื้อตัวนี้
เฉยเฉย
โอ้โหเนื้อถึงกับไม่เอาอ่ะ
โอ้เพื่อน
เนื้อถึงกับไม่เอาอ่ะทุกคนว่าไง ไม่อยากจะคุยมากนะแต่ก็แบบ ตามที่ทุกคนเห็นนะ
ก็คุยหน่อยละกัน
ตามที่ทุกคนเห็นนะอืม
อะไรอะไรหัดบิงจริงด้วยวะ <laughs>
ตามที่ทุกคนเห็นนะแบบ พี่ก็ไม่อยาก
บ้านฟ้าไม้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมบ้านฟ้าไม้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว แต่
Are you kidding me
แต่เนิร์ดเขาไม่เหยียบไม้หรอก ไม่ไหวบอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปจุกต่อ
ไม่เหยียบไม้ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ไหวบอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปจุกต่อ
แต่บิงไกลมากเลยนะเหมือนเอาบิงไกลมา
จุกแบบหลีท่อมากเลยนะ <laughs> อะไรมากเลยนะป๋า <laughs> เรียกป๋าเลยเหรอน้องว่า ก็เอาไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องนะเนิร์ด
มันทิ้งไปแล้วไปหาเครื่องเสร็จ
ไปหาเครื่องเสร็จไปหาเครื่องเสร็จ เขาจะบิงดักหน้าวะโดนแล้วเพื่อนหรือยังวะ
หาแทนเขาพูดมากจัง
เฮ้ยใครวะ น้องว่าทำไมน้องว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ช่องนู้น ไม่ไหวนะ ก็คือแบบจุกจนแบบฆาตกรจับตัวไม่อยู่น้องๆว่าไง
<laughs>
อุ๊ยโดนสตาร์ทเหรอนะ เป็นไงน้องว่าการจู๊ของพี่เป็นไงคือแบบ ไฮไลท์ว่ะสงสัยคลิปนี้ต้องไฮไลท์ว่ะ
โอ้โห
ได้คลิปลง YouTube แล้วทุกคน
โอ้โหเก๋
นี่จริงทำ โอ้โหล้มได้ไงวะเพื่อน
อ๋อ
นี่จริงทำแบบว่าแฮปปี้จุกได้นะแข่งกับพี่เอก
แฮปปี้จู
<laughs>
สักพักโนวัน
มาหาบ้านฟ้าแน่เลย ระยะบิงมันได้ เฮ้ยช่วยเลยเหรอเอายังด้วยวะ
ไม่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 พี่แทนผมกลัวโนวัน ไอ้ <laughs> กูถามจริง หัวหมูโนวันอะไรอีกวะเนี่ย ติดไปสี่สถานะพี่แดนรีบหาด่วนเลย
ไอเชียมันเจอพี่
โอเคเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
เอาตีติดขอบตีติดขอบน้อง
รอดแล้วรอดแล้วพี่แดนเอาเอาตัวรอดเองแล้วกันบ๊ายบาย
ได้เลยได้เลย มีลูกมีแทงมีลูกมีแทง
แทงยังไง
รอกดใจสองครั้งเลยนะฮะป๋ากดใจเหรออ๋อกดหัวใจเหรอ สวยน้องว่า น่าจะรอหน้าประตูนะเมื่อกี้ไม่น่าวิ่งกลับมา
มันน่าจะเฝ้าละเดี๋ยวรอ
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า ใครก็ได้หาโนวันดี เพื่อเปิดอ้าว
มันว้าไปไหนอ่ะมันว้าไปทางรูนปะ
แถวบ้านเล็กอะ
โอเค
แต่ไม่เห็นนะเมื่อกี้พี่แล้วมึงเปิดประตูทำไมวะเพื่อนกูถามจริง <laughs> เอาใจมันเห็น
ใช่เราจะเปิดประตูไง
พี่เปิดแล้วเก้าเก้าโอ้โหตายยากตายยาก
<laughs> <laughs>
ตายยากไปแล้วน้องๆเอ้ยมึงพวกมึงฮิวกันนานจังวะ จุ่มกันนานเหลือเกิน อีเม็กนี่แบบว่าไม่ได้เจอแล้วยังสร้างภาระนะอืมเดี๋ยวก่อน
ก็อยู่แถวแทงน้ำเหรอ
มันเดินดูแบบ
ไม่แทงน้ำมีรูนแต่ไม่เจอ ไม่ใช่สิมีโทเทมแต่ไม่ใช่รูน
ว่าจะถามว่าพวกมึงฮิวกันทำไมก่อน มันโนวัน
ไม่ไงไม่มีแต่ยากไง
เหนื่อย จุกดีมาทั้งเกมว่าจะได้ไฮไลท์ คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งยูอียูอียูอีมายูอีมา
ไม่มีจริงด้วย
โอเค สวย
พี่แทนผมทำทุกอย่างเพื่อ quest ว่ะ
สีหน้าแห่งความสิ้นหวังมาก ไอเม็กไม่ทำประโยชน์เลยนะมึงอะ สิ้นหวังปะ น้องว่าจุกดีมาทั้งเกมแต่ต้องมาเสียสละวะ
นี่ไงผมเสียสละให้พี่แทนแล้วไงเอ้ย มัวแฝงกูเถอะ
ไม่เจอตายยากไม่ทัน
พี่แทนใช้แทงหลัง ผมเปิดประตูให้แล้วพี่แทน
ไฮไลท์ว่าสั้น เอาใจคานมาดิ
ใจเย็นเก้าเก้าก่อนทุกอย่างมันแบบ สามารถพลิกสถานการณ์ได้เสมอ
คานก็ได้ออกแล้วเนี่ย คานก็ได้ออกแล้วเนี่ย
โอ้โห ชาติหนึ่ง พี่แทนพี่แทนเก้าเก้าเพื่อเพื่อน้อง
ได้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  มาแขวนใกล้ประตูปะ
ที่เดิมอ่ะ <laughs> พี่ที่พี่แทนโดน
สวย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  เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เอาตรงๆนะสี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่โอ้โหเพื่อน
<laughs> เอาดิ สวยเพื่อน อีเมคมึงทำอะไรบ้างเกมเนี้ยกูถามหน่อย จะออกประตูเลยเหรอ สวยมาแค่แทงหลังไปแทงหลังไป
ผมคานออกผมคานออกผมคานออกเพื่อนมันไปอุ้มเพื่อนพี่แทนเร็วเร็วเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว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 ผมผมผมจะ
เร็ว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 เอาไอเมคไปว่ะเฮ้ยไอเมคไปว่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาช่วยกู อะไรวะ
พี่ต้องกลับไปว่ะพี่ต้องกลับไปว่ะ
พี่แทนกลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมคานผมคานออกผมผมจะคานออกมันจะได้อุ้ม เหรอ
พี่ต้องกลับไปว่ะ
อุ้ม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 มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มพี่แทนเร็ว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 พี่แทน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย Family Family Mart
เออ
Family Mart
สวย
Family Mart ใจอะ แต่ยากไปติดด้วยนะเมื่อกี้
อะไร โอเค
เออ
สรุป quest ไม่ได้ทำ เลเวลหนึ่งมาเขาบอกครับเลเวลหนึ่ง
อุ้ย stun ฆาตกรสองครั้งได้จาก Nurse ตัวนี้วะ
<laughs>
เลเวลหนึ่ง